วหรือบางท่านเพิ่งจะเข้ามาเพิ่งจะรู้จักกันสวัสดีนะคะ ฝนตกโอ้น้องฟ้าเดินฟ้าอย่าไปฉี่ตรงนั้นนะครับน้องฟ้าฟ้าครับ ฟ้าออกมาก่อนครับนู่นนู่นนู่นของน้องไปตรงนู้นนะครับไปหน้าห้องน้ำครับ ฟ้าครับ ฟ้าไปหน้าห้องน้ำได้ไหมครับ อร่อยค่ะกาแฟ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณลูกฟ้าครับขึ้นมาหาแม่จ๋าไหม มา โอ้ฟ้าไม่ไปหาแม่เลยเมื่อคืนมีแต่ยูมิไปหาแม่ ฟ้าได้ไปเดินไปดูแม่ไหมครับ ยูมิไม่ให้แม่ปิดประตูเพราะ
อืม
ถ้าจะนอนแยกกันน่ะ ห้ามปิดประตูอะไรเงี้ยยูมิก็ไปกด ผลักประตูผลักผลักผลักประตูคือจะต้องมีแม่ในสายตา เพราะอะไรพ่อกับแม่นอนคนละที่ นานแล้วแล้วยูมิก็รู้สึกคิดถึงแม่แล้วเพราะว่าไม่ได้นอนใกล้แม่นอนกับพ่อตลอดนอนนอนตรงเนี้ยห้องรับแขกกับพ่อ มามาฟ้าครับ โอ้ไปเรียกมิไปเรียกยูมิมาว่าหอดยูมิพ่อ เบิ่ง น่ารักเบิ่งยูมิกันเขา
อืม
เขามีความน่ารักค่ะเดี๋ยวเล่าเรื่องยูฟ้ากับยูมิให้ฟัง คือถ้าเขามีอะไรเอาอะไรให้เขากินนะน้องฟ้าทุกคนถ้าทุกคน ที่รู้จักครอบครัวเราจะรู้จักยูฟ้ากับยูมิใช่ไหมคะ อันนี้ถ้าใครไม่รู้จักก็คือแม่อุ้มพูดเรื่องอ่ะ อ่าน้องชิวาว่าของแม่อุ้มสองสองตัว ชื่อยูมิกับยูฟ้า แต่ยูฟ้าเขาเป็นตัวผู้แต่ว่าเขาจะมีความรักยูมิมาก ฮักแบบ แบบใดมุเจ้าโฮบะเอาอะไรให้กินก่อนอ่ะเขาจะต้องคาบมาให้ยูมิก่อนแล้วชื่นชมกับการอร่อยของยูมิก่อน เขาถึงจะกินถ้ายูมิอิ่มแล้วเขาถึงจะกินอ่ะ ตอนแรกก็นึกว่าตัวเองมโนดู เมื่อคืนนี้เห็นพร้อมกันเพราะตุ้มเหมือนคิดว่าแม่อุ้มมโนพูด พูดแบบ พูดให้น่ารักหรือเปล่าอะไรเงี้ยเมื่อคืนนี้เห็นกับตา เขาแบบเขาอึ้งเลยว่าเฮ้ยทำไมความรักของ ชิวาว่าน้อยสองตัวนี้มันขนาดนี้อ่ะ แฟกินง่ายนะแม่ หอมขอบคุณค่ะแม่อ้อยขอบคุณนะคะ อร่อยด้วยแม่ละมุนไม่หวานไม่ไม่เลี่ยนไม่ อะไร ที่เราไม่ชอบกันนั่นแหละคือ ไม่ไม่ชอบกาแฟที่มันหวานแล้วก็ไม่ชอบ ไม่ชอบความเข้มหรือขมมาก ก็เลยชอบกินคาปูชิโน่ อ่า เอาสักห้าพันใจเดี๋ยวจะเรียกตะกร้าให้แต่นี้จะเล่าเรื่องยูฟ่ากับยูมิให้ฟัง แล้วเขาก็จะแบบเนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงยูมิเขาก็ไปเรียกให้ยูมิตื่นแต่ใดๆคือ เมียเขาตื่นสายยูมิอะตื่นสายเมื่อวานไม่สายค่ะยูมิตื่นหกโมงเย็น ยูมีออกจากหมองนอนหกโมงแลง แต่ยูฟ่าจะเดินไปกับแม่ทุกที่ เป็นผู้ชายที่ตื่นเช้าแล้วก็แม่ทำอะไรเขาก็จะเดินตามตามถ้าถ้าเขาเหนื่อย เขาถึงจะมานอน แต่ถ้าเขาไม่เหนื่อยเขาจะเดินตามแม่เพราะว่าแม่เดินพาเขาทำงานบ้านเขาก็จะเดิน ไปเฝ้าทุกที่ คือเป็นสุภาพบุรุษมากเป็นสุภาพบุรุษที่เฝ้าแม่ มานี่มาโชว์ตัวหน่อยอะไรเลยฉี่แล้วมาโชว์ตัวเขาจะมีที่ฉี่ประจำมีพรมไว้ให้เขาฉี่ อ่าเช้านี้กินไปแล้วสองขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกินดียังไงได้ผลยังไงรีวิวหน่อยนะคะที่หน้าตะกร้าเด้อ โอ้นานๆฉี่ครั้งแน่ๆแล้วเขาฉี่เยอะเนาะ
อืม
มามามาลูกมามานี่มาโชว์ตัวหน่อยครับไหนไหนใครหล่อ ไหนใครหล่อไม่หล่อแค่ตัวนะหัวใจก็หล่อด้วยมานี่มาลูกมา ผู้ชายแมนแมนมาเร็วผู้ชายแบบ แมนแมนร้อยเปอร์เซ็นต์หล่อๆเลยมานี่ จะกินอะไรต้องให้แบบมาพออุ้มมาเลยอุ้มมาให้แม่นะ
อืม
เอาพอ
เอานอนแล้ว
ไม่เอาพ่อแม่จะหอนละ เอาขึ้นมา เอาเร็วๆเร็วๆ
เรียกว่า
เอออย่าต่อรองมาเร็ว
โอเค จบ
ๆเนี่ยอันนี้ผู้ชายไม่ ไม่ไม่ไม่แมนนะคะเนี่ยต่อรองอยู่นั่นแหละ
เอา เอา
มีการต่อรองด้วยค่ะ
ก็ตกลงยัง
เนี่ยดิฉันบอกให้คุณเอาตัวอย่างยูฟ่ามานี่มา
ได้ตกลงแล้วใช่ไหม
เอามาเอามา
บอกกันได้ตกลงแล้วใช่ไหม
พี่น้อง
ได้ตกลงไปที่ตอนล่างไป
พี่ได้รับก็ จ้าหอมมากจ้า
หืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณเข้าจอเข้าใจให้หน่อยค่ะมาเคาะหัวใจหน่อยเร็ว
เดี๋ยวพอเข้าใจ
มาเอาน้องฟ้ามาโอเคโอเคมามามา
โอเคเอาไป
เนี่ยนี่ถ้าถ้าผู้ชายที่ปัญหาเยอะผู้ชายที่ไม่แม่นเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเขาจะมีข้อต่อรองกับเราแต่คนนี้ไม่มีข้อต่อรองนะครับ คนนี้รักแม่จริงๆครับ คนนี้รักแม่ครับ ใช่ไหมลูกตามทุกที่เลย อืมตื่นหลังนะแปรงฟันคือคนคนนี้นี่ แต่ยูเมียตั้งแต่เมื่อวานนี้ไม่มีโอกาสได้ล้างหน้าให้เลยไม่ยอมตื่น ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ หอมมาก หอมละมุนมากค่ะนั่งนั่งลงลูกนั่งลงแม่แม่กำลังพูดถึงเรื่องหนูอยู่หนูว่าหล่อ ไม่หล่อแค่หน้าตาหัวใจก็หล่อครับ หัวใจน้องฟ้าก็หล่อมากๆครับ สวัสดีนะคะ ลบแสงนิดนึงสวัสดีนะคะ นี่ครับ สวัสดีค่ะขอขอจอขอใจให้หน่อยค่ะ ขอจอขอใจให้ให้ยูฟ้ากับคุณแม่หน่อยนะครับ น้องยูมิไม่ตื่นครับ ขอจอขอใจให้ยูฟ้ากับคุณแม่หน่อยนะครับ ครับ ยูฟ้ามากินกาแฟกับคุณแม่ครับมานั่งเฝ้าคุณแม่กินกาแฟครับ สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่กันลูกสวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อก่อนทำได้นะยูฟ่ามาอยู่กับยูมิไม่ทำเลย <laughs> พ่อ
อืม
มาอยู่กับเราไม่ทำเลยตอนที่เขาก่อนเขาจะมาให้เราอ่ะเขาฝึกมาแบบน้องแบบน้องเก่งมากสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะขอเจอเข้าใจให้หน่อยค่ะ ขอบคุณพี่ป้อมนะคะ สวัสดีแม่ละเมียดค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะพี่ชุติมาพรสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ มาไหม นี่หอมใช่ไหม แต่น้องกินไม่ได้ครับของแม่ครับ สวัสดีนะคะแม่บนสวัสดีแม่เข็มค่ะ
ก็ไงพูด
อืม
อะไร
สวัสดีค่ะ พูดคุยกันได้นะคะตอนเช้าแม่แม่ทำอะไรกัน ตอนเช้าเช้ากินกาแฟหรือยังคะ เดี๋ยวสักห้าพันใจเดี๋ยวจะเรียกตะกร้าให้จะปักหมุดตะกร้าให้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้คุยกันก่อน นอนอิ่มคัก รู้สึกเอิบอิ่มคักมื้อนี้ เพราะอะไร นอนคักอีหลี อืมเสียดายเสียดายฮอตฟองของมันเสียดายฮอตครีม ทำไมครับอยากกินเหรอไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีแม่แม่ก่อนก่อนจะไปนอนสวัสดีนะครับ อืม มาตรงนี้อยู่ตรงนั้นแหละ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ตัวท่าน
ขอจอเข้าใจหน่อยค่ะ
ตัวท่านในปากมัน
บอบอ
ไม่ใช่
ขอจอเข้าใจให้หน่อยนะคะสักห้าพันหัวใจก่อน สวัสดีนะคะพี่กอแก้วสวัสดีพี่วาดค่ะ สวัสดีนะคะนี่ดูแก้วกับดู แก้วอุ้มรัก น่ารักไหมคะ มีสองด้านนะตรงเนี้ย อันนี้ไม่ได้ทำขายนะทำมาเดี๋ยวแม่อุ้มจะเอาให้เอาใส่ลงไปในกล่อง ไม่ใช่ว่าอะไรนะเรามีรายชื่ออยู่แล้วสิบท่านแรกวัน ก่อนอ่า ที่มันเกิดแม่อุ้มอ่ะ สิบท่านแรกเรามีรายชื่ออยู่แล้วทุกคนบางคนที่ถามว่าไอ้กล่องแม่อุ้มที่เอาใส่ไปให้อ่ะ มันได้ทุกคนไหม มันได้ สามร้อยคนท่านแรกค่ะ สามร้อยท่านแรกนะคะตอนแรกอ่ะทำมาหนึ่งร้อย แต่ว่าก็จะมีอะไรที่พิเศษพิเศษอ่ะอยู่ในนั้นน่ะ โอ้เยอะพอสมควรอยู่นะไม่ใช่แบบ วงสองวงนะหลายอันอยู่นะ หลายหลายอยู่หลายอยู่ แต่ว่าไปไปลุ้นกันเองว่าใครได้นะคะ สามมันสามร้อย สามร้อยกองผลเนาะ กล่องแม่อุ้มอะ ที่เอาใส่ลงไปกับกาแฟวันนั้นอะ สามร้อยท่านแรกอะ สามร้อยตะกร้าแรกอะที่ได้อะ คือ วันนั้นมัน จะได้ว่าจะทำร้อยตะกร้าแรก แต่ว่า พอมาดูแล้วแบบ คนนั้นบิวคนนี้บิวแบบใจใหญ่ใจโตขึ้นมา ทำเป็นสามร้อยตะกร้าแรกอะ แล้วก็มีใส่เพิ่มให้ไปลุ้น แต่ไม่ได้บอกว่าใส่อะไรนะคะ แต่เห็นแล้วที่น้องยูใส่อยู่ตรงเนี้ยนะ มีแน่นอนใครที่เจอรีวิวที่หน้าตะกร้าได้เลยนะคะ ใครที่เจอนะเอาขึ้นยอมเหรอคือข้าง เมื่อวานนี้ทำการ ยอมเปลี่ยนสีผมอีกแล้ว มันก็เลย อาจจะบางลง <laughs> วันนี้น้องยูกิมีงานที่ตรงเนี้ยค่ะใกล้ๆบ้านศูนย์ราชการตรงเนี้ย ประมาณจากโมงพอหาโมงแรก
หาโมงเลย
เป็นงานเลี้ยงเหรอ ไม่ full band นะคะ เป็นงานเลี้ยงของศูนย์ราชการเลยใช่ไหม
ประมาณ
ไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนนะคะตรงศูนย์ราชการตรงเนี้ยใกล้ๆคอนโดเนี่ย เป็น backing track แดนซี่แล้วก็พี่บอล อยู่นาน แล้วก็เจอกันอีก ทีหนึ่งวันที่สามสิบเอ็ด ที่เลียบด่วนตรงไหนตรงเนี้ย
มื้ออื่นที่จ๊อดแฟร์เก่า
ตรงจอดแฟร์จี
แม่น
แม่นบ่
จ๊อดแฟร์เก่านี่หม้องนี้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เลาะแถวอั่น
รัฐรัฐ
รัชโยธิน
อ๋อโอเค แม่มาสวัสดีมาดื่มกาแฟสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะขอจอเข้าใจให้หนูถึงห้าผ่านแล้วจะปักให้ สวัสดีนะคะ ทำงานกันไหมคะวันนี้สวัสดีนะคะ แวะมาค่ะแวะมาค่ะมาพูดคุยกันได้ มีคนเหงารอเธอที่ช่องนี้ <laughs> มีไม่ใช่อยู่เบอร์นี้นะมาม่าสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะพี่สม อันนี้นะ โอ้ยอ่านบ่ท่านพี่นี่โทรไปเมื่อวานพี่แพทย์ฮ่องกงย่านน้อง <laughs> ได้รับค่ะได้รับได้ได้แน่นอนฝากฝากเรื่องให้กับแม่วิสาได้เลย เพราะว่าแม่ เขาจิ้มตะกร้าเก่ง <laughs> เจใจแล้วแม่อุ้มอยากให้จิ้มเพราะว่ามันอะไรรู้ไหม มันจะมีโค้ดมีอะไรที่ช่วยให้เรา
ได้ส่วนลดด้วย
อ่าใช่ได้มันได้ส่วนลดได้อะไรอย่างเงี้ย แม่อุ้ม แม่ อ๋อ พี่เจนนี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ มันอร่อยอ่ะเอาจริงๆสวัสดีพี่พีค่ะเอาจริงๆถ้าแบบไม่ได้มองเรื่องแบบ ที่ตัวช่วยที่มันแบบเลิศๆนะ คือแค่รสชาติอะความหอมก็อร่อยแล้วลูกเป็นคนที่ชอบกาแฟอาราบิก้ามาก มากมากซ้ำไหนตามไปเบิ้งมองแรงผลิตฮอตดอยสร้างกูนะ เจ้าว่ามูเจ้าว่า อืม อาจจะไปไหนสวัสดีแม่แม่ก่อนสวัสดีก่อนไปสวัสดีครับสวัสดีนะครับจุ๊บจุ๊บแบบ โอ้จะให้พ่ออุ้มด้วย จะให้พ่ออุ้มด้วย
เนาะ
อืมไปอ้อนทุกคน โอ้โห ใครเนี่ยขึ้นบ่กินเพราะว่าเนี่ย
탈락.
มันนั่นด้วยแขวมันโลนไหลแล้วไปหาเมีย ไม่รู้เมียเขาเราเรียกเขาว่าเมียนี่เรามโนกันนะ
อย่าลืมนะ
เขาเป็นแฟนกันนะ
อย่าลืมฉันเยอะนะ
ขอจอเข้าใจให้หน่อยค่ะสามพันใจแล้วห้าพันใจเดี๋ยวจะ อ่า ปักตะกร้าให้นะคะ สวัสดีนะคะพี่ชามสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านที่ ผ่านเข้ามาเจอกัน สวัสดีนะคะบางท่านก็แบบ หยุดคุยกันต่อบางท่านก็ผ่านมาผ่านไป บางท่านที่แบบ ก็เหมือนเราอะเนาะเลื่อนไปเจอเขาอะไรเงี้ยสวัสดีนะคะเรียก energy หน่อยแล้วข้อจอเข้าใจมา มาเร็วเร็วเร็ว boost energy กันเนี่ยกินกาแฟหรือยังอ่ะ ห้าพันใจ จะปักตะกร้าให้ นะคะ วันนี้นอนเต็มอิ่มมาก หน้าตาสดชื่นมาก แผลแผลเป็นตรงนี้เริ่มจางลงแล้ว ตอนแรกมันกว้างกว่านี้มาก เนื่องจากเป็นไอ้อย่างก็เป็นฝีตอนไปภูเก็ตนะ
อืม
เป็นตอนแรกอะมีวันนั้นของเดือนแล้วมีมีสิวขึ้นแล้วเนื่องจากไปภูเก็ตแล้วไม่ได้ ไม่ได้พักด้วยแหละเดินทางแบบ ข้ามจังหวัดข้ามจังหวัดช่วงเดือนนั้นนะเดือนกุมภาไหม เดินกลับไปกลับมากลับไปกลับมาแบบ มันไม่ค่อยได้ <laughs> ขึ้นมาแบบหมูนะปวดมากแต่ว่านึกว่าจะได้ไปแบบหาคุณหมอแต่ว่า จัดการของตัวเองนะคะแบบ มันก็เลยเป็นแผลใหญ่มาก สวัสดีนะคะคุณทีที สวัสดีนะคะ พี่กุทิพย์สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะพี่วลัยพรคนอุดรธานีอยู่ใส่เนาะอยู่อำเภอหยังค่ะ พี่วลัยพรพี่อยู่อำเภอหยังเป็นพี่หรือเป็นน้องหรือเป็น ประมาณใดขออนุญาตเอิญพี่เด้อค่ะสวัสดีพี่ป้อมค่ะสวัสดีนะคะพี่จุ๋ม พี่จุ๋มนี่เจอกันแล้วที่ระยองวันนั้น ขอบคุณนะคะพี่มน อด อ้าวใกล้แล้วก็จะสามสิบเก้าอ๋อ หนูหนูเป็นน้องเป็นน้องพี่อยู่ อยู่ใส่ละล่ะอยู่อยู่ในเมืองเหรออยู่ใส่
ไปลูกไป
สวัสดีนะคะ
เข้าห้องเข้าห้อง
จำได้มุมจำได้หมดถ้าเราได้ไปเจอกันมุมจะจำได้ดีเลยแต่ถ้าดูโปรไฟล์อย่างนี้นะคะจะแบบ ก็จะต้องได้รื้อฟื้น คุณแม่สวยมากขอบคุณนะคะพี่จุ๋มขอบคุณนะคะขอบคุณ ต้องถามพี่จุ๋มดูว่าเจอแม่อุ้มแล้วอ่ะ บางคนบอกว่าเอาเจ้าผู้น้อยลงละตีเนี่ย ใครที่ไม่ได้รู้จักก็คือไม่ได้เห็นก่อนหน้านั้นไงแต่ว่าตัวจริงอ่ะในนี้มันจะขยายอีกนะคะ ตัวจริงต้องไปดูกันตัวจริงๆเป็นๆก็ไปดูกันตัวเป็นๆค่ะว่า เฮาแม่อุ้ม ลงมาหลาย พี่พี่วีเนี่ยแม่วีของน้องยูเนี่ยไม่บอก ก็รู้เลยนะคะว่าเป็นอ่าแม่ใคร ผู้น่ะซื้อ user เพื่อนน่ะ พี่วีแฟนคลับ อะไรนะยูกิ ผู้น่ะเพื่อนน่ะ ย่านแต่เพื่อนบ่รู้ว่าลูกสาวเพื่อนเนาะ ลูกสาวพี่วี <laughs> อนุญาตให้แบบ รักด้วยกันนะคะแล้วก็ให้เป็นลูกสาวแห่งชาติให้เป็นลูกสาวแม่ๆนะคะ เลี้ยงซอยกันค่ะแม่ๆให้ใหญ่เนาะให้เติบโตทั้งจิตใจและ ร่างกายมามาด้วยกันนานแล้วนะสวัสดีพี่ต่อค่ะอยู่อำเภอชัยบ้านอ๋อยินดีที่ได้รู้จักเด้อล่ะตัวซื้อหยังซื้อเหรียญซื้อหยังใหญ่ซื้อเอินถือก ว้ายห้าพันกว่าแล้วเดี๋ยวเล็กตะกร้าตัวซื้ออีหยังน้อง พี่ก็ไม่ได้กลับบ้านรู้ว่าหนูพี่ไม่ได้กลับบ้านเลยเดือนที่แล้วอะพ่อใหญ่ตุ้มนี่หยุดวันที่เท่าไหร่น่ะมีโอกาสว่างแค่
สอง
สองกับสามพ่อใหญ่ตุ้มจะได้บินไปดูบ้านน่ะเขาปูกระเบื้องอยู่อะ อ๋อ น้องแอล น้องแอลยินดีที่ได้รู้จักเดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่ไปเรียนน้ำในเด้อ ขึ้นชัวร์ๆเลยนะคะคือเดือนสิบสองนี่แหละ
สองสิ
สิบสองออกใหม่เลยล่ะ ลูกสาวมีมีคนเดียวค่ะแม่ เลิศ เอาลูกชายแม่หักน้ำแน่สัน บ่มีลูกชายผู้ใดแม่ ไม่อุ้มเธอไม่อุ้มแล้วลงมาเยอะจริงแต่ก่อนไม่อ้วนแต่ตอนนี้ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ อยู่บ้านไหนอยู่อันไอ้กู้แก้วนี่ไหมคะอยู่อัน บ้านดอนแค้น บ่ไก่กันแน่บ่ไก่กันแน่แอล สวัสดีพี่แอนค่ะสวัสดีนะคะ เดี๋ยวเราไปสนุกสนานกันนะแม่แม่น้องยู เด้อเรียนเชิญนะเราจะได้เรียนเชิญกันเป็นอย่างทางการก็คือนู่นแหละ แม่อุ้มอะอยากให้มันเสร็จแบบ perfect ไหมบอกเรื่องบ้านให้ฟังก่อนตอนนี้อยู่ขั้นตอนที่ อ่ากระเบื้อง เพราะกระเบื้องเสร็จแล้วก็จะ ไฟนี่คือเดินระบบเรียบร้อย
พร้อมกันน่ะพร้อมกันน่ะ
จะได้เข้าไฟเข้าอ่า
รอขึ้นหลอดอยู่ตอนนี้
ใช่ลูกชายมีที่บ้านแล้วค่ะรอรอลูกเขย <laughs> อย่าเฝ้าใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น
มาแล้วก็เฮ็ด
อ่า
เอาซื้อ
ขึ้นบ้านแม่ขึ้นบ้านใหม่เอายังไปฉลองแม่ พี่พี่จุ๋มหนูว่าจะตอนอาจารย์น่ะบอกว่า จะให้ รถแห่ จะได้ให้รถแห่อาจจะเป็นยามมื้อเว้นรถแห่เราเด้ แต่ยามมื้อคืนเนี่ย แม่อุ้มกำลังนั่งคิดอยู่ ว่าจะ ไหทองคำยกค่ายบ่ ดีบ่ ได้เห็นเบิดเลยเด้ เบิ่งแต่แรกว่าสิเบิ่งคิวสิเบิ่งคิวพี่ลำไย เล่าสิว่างไห้บ่อย่างสินะ
สวัสดีครับ
คือจะเอาวง
เพิ่นคือปิดเล่มแล้ว
พี่เล่มแล้วป๊าด
อืมเลยปีนี้
บ่คืนบ่นี่ ไม่พอแวบได้เหรออยู่ทางอีสานไหมอ่ะ ก็คืออยากได้นะอยากให้คนแถวนั้นได้ดูนะ
นอกจาก
พี่ลำไยไม่ค่อยได้ไปแถวนั้นนะ
แม่น
ว่าจะเอาพี่ลำไยไปให้แถวๆนั้นดู จริงๆอันนี้จริงๆว่าจะคุยกับอาจารย์อยู่ว่าสิได้จองคิวได้ในสนะ เขากับว่าท่านได้รู้มือเนาะว่าออกไม่ย้ำใด เดี๋ยวเนี่ยจะจะรอปูกระเบื้องเสร็จ จะรอติดกระจกแล้วเห็นหน้าเห็นหลังแล้วเพราะสิคำนวณได้ว่า มือใดแท้ๆสิแม่ก็สิได้เบิ่งหาฤกษ์หายามว่ามือใด ว่าพี่ลำไยสิ
ปูกระเบื้องเขาขอเดือนเดียว
ขอหนึ่งเดือนเหรอ
พร้อมติดไฟ
ทั้งหลัง มันก็หลังใหญ่นะคะมันหกร้อย
เบิดแล้วแล้ว
เกือบเจ็ดร้อยตารางเมตรได้เฮียนข่อย
เดือนหน้าก็คือติดกระจกแล้วก็ถ้าเก็บสีแล้วก็ไล่ออกมาข้างนอกเลย
ใช่ไหม แล้วก็ข้างนอกก็คือเราจะเคลียร์พื้นที่ให้มัน
กรกฎา
ให้มันสวยงามแล้วก็เราจะ ทำสวนก่อน
มิถุนา
แม่แม่ไปก็จะได้เห็นสวน
ปูนี่ กรกฎา
เริ่มเห็นแบบสวนสวนหน้าบ้านสวนข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะแล้ว
แค่มุก แค่มุกมันหดน้ำมันนั่นให้ข่อยป่ะ
น่าจะแล้ว
กลางไม่ได้
วัน
สวัสดีพี่ฝนไม่ชอบกินค่ะ
วันเนี่ย น่าจะแล้วก่อนวันเนี่ย
เดือนสิงหาเราจะรู้
อ้าว
เราอาจจะแทรกคิวก็ได้ถ้าเกิดพี่ลำไยเล่นอยู่แถวๆอีสาน อาจจะไปขึ้นก่อนแล้วก็จะมีหลักๆเลยคือเวทีหมอลำสิงแน่นอนข่อยจ้างหมอลำสิงแท้เพราะว่าศิลปินเขาจะขึ้นแค่ชั่วโมงครึ่ง ยูกิแบนนี่ ก็จะจ้างเหมือนกันค่ะก็จะเอาขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าต้องไปสี่ขาต้องไปนะคนที่รักน้องยูน้องยูรักทุกท่าน เราจะได้เจอกันวันนั้นค่ะ เรียนเชิญตั้งแต่วันก่อนที่จะขึ้นเพราะว่าตอนเช้าเราจะต้องร่วมพิธีกัน แม่อุ้มจะเอา streaming live ไปไลฟ์ให้ดูให้ชมฟรีเลยนะคะ แม่อุ้มจะสตรีมมิ่งให้เบิ่งตั้งแต่ แห่ ตอนเช้าฮอดตอนแลง แจ้งค่ะแจ้งเดือนสิบสองที่ละน้องน้องแอลคือเดือนสิบสองนี่มันเป็นออกใหม่เนาะมันจังสิขึ้นเฮือนขึ้นหยัง คนก็สิ นี่แหละออกพรรษาแล้ว ออกพรรษาแล้วนี่มันเหมาะแม่อุ้มบ่อยากเฮ็ดอีหยังที่มันฉุกละหุกตอนแรกว่าจะขึ้นเดือนหกเขาจะเร่งให้เฮ้ยมันจะเร่งไม่ได้นะเราไม่ชอบงานเร่ง เราไม่ได้รีบอยู่แล้ว ข่อยมีทั้งข่อยบ่ค่อยได้ไปอยู่บ้านอยู่แล้วบ้านหลังนั้นข่อยก็มีอยู่อยู่นี่ข่อยก็มีคอนโดอยู่ข่อยก็บ่ได้บ่ได้รีบเร่งว่าจะต้องขึ้นอยู่ ข่อยก็เลยต้องใจเย็นๆ เพื่อจะ ให้มันสวยงามงามตาแล้วถึงจะต้อนรับทุกๆท่าน อย่างสมเกียรติสมหน้าตา อย่างสี่แหม่ ข่อยก็เลยคิดว่า เดือนสิบสองละเหมาะสุด เลยคุยกับอาจารย์ว่าอาจารย์ว่าติไปที่หลังรถแห่ว่าซั่น ข่อยก็เลยคิดว่าเอ้า เฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านแล้วก็ อยู่ดีมีแห้ง เราสิถามคิวพี่ลำไย อันนี้พูดเรื่องจริงค่ะจะถามคิวพี่ลำไยจริงๆเพราะว่าคนแถวนั้นไม่ค่อยได้ดู พี่ลำไยเขาก็ มีงานที่จะเป็นงานผับงานอย่างอย่างสิแม้ถ้าไปได้นี่ถ้าวิ่ง มีล่าสุดก็จะเป็นงานทุ่งศรีเมืองไหมของปีที่แล้วบัดนี้ ถ้าเกิดคอยเอาพี่ลำไยไปแบบให้คนเบิ่งฟรีๆนี่ มีหม่องพักมาเนาะจ้ะโอ้มีมีมีโรงแรมหลายอยู่ใกล้ๆกัน รีสอร์ทใกล้ๆกับหลายโรงแรมในหนองหานกับหลายค่ะเราอยู่ใกล้อำเภอหนองหานมันมีโรงแรมใหญ่อยู่นะพ่อ เตรียมจองกันได้เลยพอเรารู้วันปุ๊บแม่อุ้มจะให้รู้วันล่วงหน้าหนึ่งเดือนเลย ทุกทุกท่านจะรู้วันจะได้จัดการตัวเองหนึ่งเดือนล่วงหน้าเดือนตุลาทุกทุกท่านจะรู้แล้วว่า ต้นเดือนตุลาทุกท่านจะรู้แล้วว่าแม่อุ้มจะขึ้นบ้านใหม่วันวันที่เท่าไหร่น่าจะพฤศจิกา มันเดือนสิบสองออกใหม่อยู่แล้ว มีค่ะแม่ๆหลายท่านก็จะจะไปจากทางไกล โอ้ยอยากไปถ่ายรูปมาเลยค่ะเรียนเชิญตอนเช้านะคะ น้องยูคิดธีมไว้แล้วก็คือ อ่า สวย แบบหญิงไทย ทุกคนจะต้องมาด้วย ชุดไทยสวยงามตามสไตล์ของเรา เพราะน้องยูเขาชอบความเป็นแบบ ผ้าไทยเขาแบบ อยากให้มันไหลออกมาแล้วทุกคนสวยอ่าสีสันนั้นเราจะเราจะไม่ฟิกแต่ว่ายกเว้นสี อ่าสีดำเท่านั้นนะคะ สีสันคือได้หมดขอเป็นแบบ ธีมแบบเป็นผ้าไทยแบบไหนก็ได้แล้วแต่สไตล์ของแต่ละท่าน จะใส่แต่ช่วงบนช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดนะคะแต่ว่าลูกอ่ะอยากให้ออกมามันเป็นแบบเป็นธีมงานไทยแท้ๆ และประเพณีไทยเราแบบประเพณีขึ้นบ้านใหม่มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำเต็มที่ให้สมกับที่เรารอคอย สองปี เราเฮ้าโยเฮียนยี่สิบ ยี่สิบสามพฤศจิกายน ปีปีหกหก เราทำมาค่อยๆทำมา เราไม่รีบเพราะอะไร เพราะหลังใหญ่มากแล้วเราต้องการความเป๊ะของบ้านจริงๆคือทำออกมาคือให้สวยพอดีก็จะ built-in เสร็จ แมนค่ะพี่จุ๋มเพราะว่าศิลปินเขาก็จะอยู่ชั่วโมงครึ่ง <laughs> แต่ก็น้องคุยกับพี่ลำไยบอกถ้าไม่มีงานก็จะโออยู่นะจะต่อเนื่องหมอลำซิ่งด้วยกันอะไร พี่น้องเขาก็คุยกันอยู่ แต่ว่าคิวน่าจะไม่ได้แล้วนะเพราะถ้าได้คือจะแวบอะถ้าได้อีหลีก็แล้วสิแวบให้คิดว่า ยกเว้นว่า แล้วสิไปงานอยู่ไกลแล้วเราขึ้นมาอีก <laughs> แล้วอาจารย์แสดงว่ามวนน้ำนอง นะคะอันนี้เหมือนคุยกันไว้น้องยูกิยังนอนอยู่นะคะน้องยังนอนน้องพักผ่อนนอนตั้งแต่สี่ทุ่มนะ พักผ่อนอยู่นั่นแหละก็ว่าจะคุยกับอาจารย์หน่อยเดี๋ยวจะดูคิวเนี่ย คือปลูกกระเบื้องแล้วนุ่มสิหาหาหามือแล้ว นะคะ ว่าแต่พี่ลำไยจะว่างให้ไหมหรือจะแวบให้ได้ไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าใดๆถ้าถ้าพี่ลำไยไม่ว่างจริงๆอ่ะบ่ได้อีหลี ก็จะเอาอ่าหมอลำซิ่ง ทั้งห่านก็เจ้า ให้เพื่อนเล่นต่อก็จะยูกิยูกิ เล่นเป็นตัวหลักแต่ว่าใจเพื่อนแนวงานเพื่อนเพื่อนก็บ่อยากเล่นแต่ก็คงจะจ้าง ก็คือแบบ อาจจะเป็นแบบสาวๆแบบกลุ่มอ่าเด็กๆในไหทองคำน่าจะ ถ้าวันนั้นน่ะเพิ่นบ่ได้มีงานแต่คิดว่าเพิ่นอาจจะมีงานกันหลายคนแม่นบ่มันอาจจะยกค่ายได้ไม่ทั้งหมดบางคนมีงานกันคนละที่จังซี่แหม นั่นล่ะ แม่เบิ่งเบิ่งงานก่อนหรือออกใหม่ปุ๊บน้องยูดันมีคิวแล้วในมือนั่นไงสิ เราก็จะหาหลีกเลี่ยงวันนะคะเราจะต้องถามอาจารย์ก่อนเราต้องรู้ล่วงหน้ากันแน่นอนนะคะ หลักๆก็คือเฮาเอาเวทีลำซิ่งแท้ละกำลังเบิ่งอยู่ว่าเอาเอาลำซิ่งของไผ มายาวต่อหลังจากปิด streaming live ขอบคุณของขวัญค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่พี่สมจิตสุพลนะคะขอบคุณมากๆค่ะ หมอลำไยไปเลยแม่สามชั่วโมงอย่างเรามีงานไปถ่ายแล้วอาจารย์ปิดเล่มแล้วเพราะงานงานพี่ลำไยเนี่ยทุกเดือนเลยพี่จุ๋ม แล้วแบบอาจารย์ปิดเล่มไปแล้วอ่ะ กลัวจริงๆว่ามันจะไม่ได้อยู่ใกล้เราเนี่ยเสีย ยกเว้นว่าเราสิมาให้ อีหลี เพราะว่างานงานพี่เขาเยอะจริง ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องแอล ขอบคุณค่ะ มีส่วนคล้ายค่ะแต่ใดๆคือ น้องยูเขาจะเหมือนป้าป๊าเขาฝั่งญี่ปุ่น เพราะอะไร น้องยูเขาจะรูปร่าง เหมือนฝั่งทางนู้นอ่า มีโค้งใหญ่คือทั้งพอ ป้าป๊าเขาสูง โอ้ร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรอะไม่ใช่ธรรมดานะ สูงมาก ส่วนแม่เป็นคนยืดกว่านี้อีกเนี่ยห่างสิสูงกว่านี้อีก แม่ผัดไปยืดปันใดคอยก็ได้หลายอยู่เด้นะแถวเนาะมาตรฐานหญิงไทยบ่ ร้อยห้าเก้าเนี่ย พ่อไป มาเรียกแล้วมาเรียกแล้ว แม่คือเอิญเมียไปวะเนี่ย มาเอิญมาเอิญเมียไปเบิงให้เปิดไฟเบิง ไม่ใช่มีอะไรไหม เปิดดูในห้องน้ำด้วยเหมือนเขามาเรียกเรา สวัสดีนะคะจองแน่นอนค่ะเข้าจอเข้าใจว่าหนึ่งร้อยท่านแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปักตะกร้าให้ สวัสดีนะคะเดี๋ยวเรียกตะกร้าให้ก่อน สีเบาเพื่อน มากับกาแฟนะคะวันนี้ โอเคแล้ว โอเค ปักหมุดก่อนนะ